ใครเคยมีปัญหาภูมิแพ้แบบที่เราไม่รู้ว่าจะแพ้อะไรไหมคะ ซึ่งนี่เลยค่ะ ขอแนะนำเลย ชุดตรวจภูมิแพ้แฝงจากเส้นผมค่ะ ด้านในชุดตรวจนะคะ ก็จะมีถุงเก็บตัวอย่างค่ะ มีซองพัสดุแล้วก็คำแนะนำค่ะ รวมทั้งแบบฟอร์มลงทะเบียน การเก็บตัวอย่างผมก็ง่ายมากค่ะ ใช้ทั้งหมด 10-15 เส้นด้วยกัน เฟิร์สก็ดึงมาจากหนังศีรษะเลยนะคะ นี่เลยเราก็จะได้เส้นผมตามนี้เลยค่ะ และเราก็นำเส้นผมเนี้ยไปใส่ในถุงที่มากับชุดตรวจนะคะ แล้วก็ปิดซีลให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเจาะเลือดให้เจ็บตัวด้วย ซึ่งบอกเลยว่าผลตรวจเนี่ยมีมากกว่า 900 รายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้อาหารแฝง การแพ้ปัจจัยจากสิ่งแวดล้อม สุขภาพลำไส้แล้วก็ระบบย่อย หลังจากที่ผลตรวจออกเราก็จะรู้สาเหตุนะคะ ว่าเราแพ้อะไร แต่ก่อนที่จะส่งนะคะ เราต้องลงทะเบียนเพื่อรับผลตรวจทางออนไลน์ก่อน กรอกข้อมูลในระบบ รอแจ้งผลตรวจผ่านทางอีเมล 2-3 สัปดาห์ ใครที่ไม่สามารถลงทางออนไลน์ได้เขาก็มีแบบฟอร์มมาให้นะคะ ทีนี้ล่ะเราก็จะได้รู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้น มาลุ้นผลตรวจไปด้วยกันนะคะทุกคน